สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Animal Crossing ฉบับ The Moof เหมือนเคยนะครับ อี พี นี้เป็น Day สิบเอ็ด ของผมแล้วนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาต้องขอบคุณทางคุณดิวเทอร์ที่ส่งลายเสื้อกับหมวกมาให้ด้วยนะครับ และท่านที่สองก็คือคุณอำนาจศักดิ์นะครับที่ส่ง คิว อาร์ Code ธงมาให้ด้วย ทีนี้ทางคุณอำนาจศักดิ์ก็อธิบายมาว่าจะต้องไปทำในแอป เอ็น เอส โอ นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำสำเร็จหรือเปล่านะ แล้วก็ท่านสุดท้ายที่ส่งมาให้ก็คือคุณช็อตชานนะครับ ก็น่าจะย่อมาจากช็อตชาแนลหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณที่ส่ง fan art มาให้ด้วยนะครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาว่ากันในส่วนของคำประกาศของอิซาเบลกันบ้างครับ ก็จะมีด้วยกันสองหัวข้อใหญ่ๆ นั่นก็คือ ข้อแรกเนี่ยเธอบอกว่าเฮียโค้ชเนี่ยได้ย้ายเข้ามาสู่เกาะของเราแล้ว และข้อที่สองก็คือวันนี้ museum ปิดปรับปรุงเพราะว่าจะมีการต่อเติมในส่วนของ art gallery เพิ่มเติมเข้ามาด้วย ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยตั้งใจว่าพวกฟอสซิลหรือว่าสัตว์ต่างๆที่จับมาได้เนี่ยจะมาตั้งรอเอาไว้หน้า museum กันเลยและต่อไปก็จะเข้าสู่ช่วงแกะกล่องกันเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเมื่อวานก็ซื้อของมาเพิ่มนิดหน่อย แต่ที่สำคัญก็คือเชอรี่เนี่ยได้ส่งของขวัญมาให้เราด้วย น่าจะเป็นเพราะว่าเราเอาของขวัญวันเกิดไปให้กับเธอเมื่อวานนั่นเอง รับของมาแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดกล่องให้คุณผู้ชมได้ดูครับ อันแรกก็จะเป็น floating biotope planter ซึ่งไอเทมชิ้นนี้ก็คือกระบะที่เอาไว้ปลูกไม้น้ำ ผมก็จะเอาไว้หน้าบ้านเลย แต่ถ้าว่าของจริงมันก็ดูเล็กไปหน่อยคุณผู้ชมครับ ดูดิ คือขนาดมันเล็กพอๆกับดอกไม้ต้นหนึ่งเลยครับ คราวนี้มาต่อกันด้วยไอเทมชิ้นที่สอง Bear Tee หรือว่าเสื้อหมีนั่นเอง อันนี้ผมจำได้ นี่เป็นเสื้อสีเขียวแล้วก็มีลายหมีตรงกลางนะครับ จากนั้นจะเป็นชิ้นสุดท้ายก็คือของขวัญที่เชอรี่ส่งมาให้ โดยชื่อของไอเทมชิ้นนี้มีชื่อว่า Fitness Tank นะครับ เป็นเสื้อคุณผู้ชมครับ เป็นเสื้อกล้ามที่เอาไว้ออกกำลังกายนั่นเอง ทว่ายังไงก็ตามนะครับ ผมอยากใส่เสื้อหมีมากกว่า ก็เลยเอาเป็นว่าขอใส่เสื้อสีเขียวตัวนี้ดีกว่าครับ เอาละครับ แล้วก็มีอีกอย่างนึงที่ผมตั้งใจในการเล่นวันนี้เลยก็คือผมตั้งใจมาเล่นช่วงกลางคืนคุณผู้ชมครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้รู้สึกว่าเราเล่นช่วงกลางวันมากเกินไป มันก็เลยไม่รู้ว่ากลางคืนเนี่ยมันจะมีอีเวนต์หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่แตกต่างจากกลางวันบ้าง สำหรับสำหรับวันนี้ก็เลยขออนุญาตเป็นช่วงกลางคืนนะครับโอเค และค่ำคืนนี้เราจะอยู่ใน costume นี้นะครับ วันนี้เราจะไม่ใส่หมวกกัน ก็จะได้โชว์ทรงผมเท่ๆของตัวละครของผมกันบ้างครับ มาเริ่มการผจญภัยกันในวันนี้กันดีกว่านะครับ เราก็จะผ่านมาที่หน้า museum ก็จะปรากฏว่าตอนนี้พิพิธภัณฑ์ปิดทำการชั่วคราว เราก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปให้ brother เนี่ยช่วยดูแลเกี่ยวกับฟอสซิลหรือว่ารับสัตว์บริจาคจากเราได้ ทีนี้มันก็จะเป็นภาระของเราที่จะต้องวางแผนแล้วครับว่าจะเอาสัตว์ที่เราจับได้เนี่ยไปวางไว้ตรงไหน ซึ่งแผนการของผมก็ตามที่บอกไว้ตอนต้นวิดีโอเลยครับ อะไรที่ผมได้มาวันนี้ไม่ว่าจะเป็นฟอสซิลหรือว่าสัตว์ต่างๆที่เป็นตัวใหม่ๆครับ จะเอามาวางไว้หน้า museum ให้หมดเลย พรุ่งนี้จะได้ไม่ลืม กิจกรรมที่สองภายในวันนี้ที่ผมตั้งใจมาทำก็คือแวะมาที่ shop นะครับ เพื่อที่จะมาเช็คราคาของหัวผักกาด มาลองดูกันครับว่าวันนี้ทิมมี่เนี่ยจะให้ราคากับเราเท่าไหร่ ฮะ หกสิบเจ็ดเบล น้อยกว่าเมื่อวานนี่คุณผู้ชมครับ นี่มัน นี่มันเป็นขบวนการชัดๆเลยนี่กูว่าแล้วไงกูชื่อ มึงอีทิมมี่กับเดซี่เดี๋ยววันอาทิตย์เจอกัน เอาแล้วยังไงก็ตามนะครับก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วระบบ turnip เนี่ยมันมีเป้าหมายเพื่อให้เราเนี่ยไปเยี่ยมชมเกาะของเพื่อนๆของเราเพื่อที่จะเอาหัวผักกาดเนี่ยไปขายเพราะราคาของแต่ละเกาะของเพื่อนเราเนี่ยก็จะไม่เท่ากันครับดังนั้นถ้าคุณผู้ชมมีเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้ด้วยกันก็สามารถที่จะแวะไปเกาะของเพื่อนเราเพื่อเอาหัวผักกาดไปขายได้ในราคาที่สูงขึ้นนั่นเองนอกจากนั้นยังมีคำแนะนำของคุณผู้ชมที่บอกมาว่าราคาของ turnip ในช่วงเช้ากับช่วงบ่ายเนี่ยจะคนละราคากันด้วยดังนั้นแม้ว่าเราจะมาขายตอนเช้าได้อีกราคาหนึ่งตอนบ่ายมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของราคาได้เช่นกัน คราวนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นฝ่ายช้อปปิ้งกันบ้างครับโดยของที่ผมซื้อไม่ใช่โซฟาชิ้นนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าจะเป็นชิ้นขวาสุดซึ่งมันก็คือโต๊ะที่มีชื่อว่า Throwback Hat Table ดูผ่านๆนี่คิดไม่ออกเลยครับว่ามันคืออะไรต้องอ่านคำอธิบายซึ่งมันก็คือโต๊ะที่ดีไซน์ออกมาเป็นหมวกขนาดใหญ่นั่นเองราคาก็ไม่แพงครับ สามพันแปดร้อย เบลเท่านั้น ต่อไปไอเทมชิ้นที่สองที่ซื้อกลับบ้านก็คือถาดอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยง อันนี้ผมซื้อไว้ก่อนไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีสัตว์เลี้ยงให้เราอัปเดตขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เอาละไอเทมชิ้นต่อมาก็คือไมโครเวฟราคา สามพัน เบลนะครับ อันนี้ชีวิตจริงใช้บ่อย ก็เลยรู้สึกว่าถ้ามาเล่นเกมก็ขอซื้อไว้หน่อยละกัน มาเช็คของในตู้กันบ้างนะครับ ซึ่งไอเทมที่ผมซื้อกลับบ้านก็คือ Exquisite Parasol มันคือร่มสไตล์ญี่ปุ่นอันนี้นี่เอง นี่ดูดีเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับ แม้ว่าจะฝนไม่ตกแดดไม่ออกกลางคืนด้วยซ้ำก็ยังใช้ร่มได้ เหตุการณ์ต่อไปคือการได้พบกับคุณมาเบลอีกครั้ง ความพิเศษของการมาเจอกันในคราวนี้ก็คือคุณมาเบลตั้งใจจะมาเปิดร้านที่เกาะของเราแล้วนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าเราอุดหนุนเสื้อผ้าไปค่อนข้างเยอะ คุณมาเบลก็เลยคิดว่ามาเปิดร้านที่นี่เลยน่าจะดีที่สุด ทีนี้มันก็จะเป็นโจทย์ของเราครับว่าจะไปเลือก location ตั้งร้านให้ตรงไหน ได้งานมาแล้วผมก็จัดการเรื่องคุณมาเบลให้เสร็จก่อนเลยครับ ซึ่ง location ที่ผมเลือกก็คือข้างบ้านผมเอง จะได้แวะมาซื้อง่ายๆไม่ต้องเดินไกล เหตุการณ์ต่อไปคือการได้เจอกับพันชี่ที่พุ่งเข้ามาหาเรานะครับ พันชี่นั้นเข้ามาคุยกับเราว่านายเราได้ข่าวว่านายเนี่ยพยายามที่จะทำให้ เค เค Slider มาที่เกาะแห่งนี้งั้นเหรอ ถ้างั้นเราเนี่ยมีไอเดียนะว่าหลังจากที่ เค เค แสดงเสร็จ เราน่าจะมีช่วงเวลาที่ได้ใกล้ชิดกับศิลปินจิบชงจิบชาอะไรก็ว่ากันไป และเพื่อให้ภารกิจนี้แล้วเสร็จเราก็มีไอเทมให้กับนายด้วย ซึ่งไอเทมที่พันชี่ให้กับเราก็คือแอร์ปรับอากาศภายนอกนั่นเองครับ ซึ่งเหตุผลที่เขาให้มาก็เพราะว่าเขาอยากมีพื้นที่ส่วนตัวกับ เค เค Slider อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นแฟนคลับ เค เค มานานแล้วนะครับ อยากมีช่วงเวลาที่ได้ใกล้ชิดกับศิลปินที่เป็นไอดอลของเขา แต่ถ้าว่าหน้าที่ของ เอ เอส Here ก็คือจะต้องสร้างพื้นที่ดังกล่าวให้กับพันชี่นั่นเอง ประเด็นก็คือตอนนี้ เค เค Slider ยังไม่มานะสิครับคุณผู้ชม ผมก็เลยขออนุญาตเอาแอร์มาไว้ที่สนามเด็กเล่นของผมก่อนก็แล้วกัน คราวนี้ผมแวะมาดูต้นไผ่ที่ปลูกเอาไว้เมื่อวานกันบ้างนะครับ ตอนนี้มันก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะ ก็หวังว่ามันจะโตเต็มวัยในเร็วๆนี้ครับ ต่อไปจะเป็นฟังก์ชันที่ผมเพิ่งค้นพบว่าเจ้าตุ๊กตาแม่ลูกดกเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดฝาออกมาก็จะมีเจ้าตัวน้อยๆสองตัวเนี่ยออกมาอยู่ด้านนอกแบบนี้ได้ด้วยนะครับ น่ารักคุณผู้ชมลองดูดิ คือพอเปิดครบทั้งห้าอันเนี่ยแน่นเลยคุณผู้ชมครับ เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นการไหลเวียนโบยบินมาของเจ้าลูกโป่งเจ้าปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทว่าคราวนี้ผมก็ยิงไม่พลาดไม่ตกน้ำแค่เกือบไปนิดนึงเท่านั้นเอง ซึ่งไอเทมของขวัญที่เราได้มาในคราวนี้นะครับ ลองเปิดดูว่ามันคืออะไรครับ มาแล้วมันก็คือ Frilly Sock หรือว่าถุงเท้าสีขาวอันนี้นี่เอง ต่อไปเราจะไปเยี่ยมเพื่อนบ้านที่มาถึงเกาะกันบ้างนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเฮียโค้ช สวัสดีครับเฮีย โอ้โหกำลังจัดของจัดของอยู่เลยครับ ว่าแต่บ้านเฮียนี่สนามกีฬาหรือบ้านกันแน่ครับเนี่ย มีทั้งพื้นที่เป็นลายลู่วิ่งนะครับ แล้วก็วอลเปเปอร์เนี่ยเป็นเหมือนลูกกรงที่แบบเป็นสนามบาสอีก โอ้โห วินาทีนี้นี่ยอมรับในตัวเฮียเลยครับว่าเฮียน่าจะคลั่งไคล้การออกกำลังกายจริงๆ แต่ถ้าว่าวันนี้เฮียโค้ชเขายังต้องปรับแต่งห้องให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับ เอาไว้วันรุ่งขึ้นค่อยมาเยี่ยมกันใหม่อีกครั้ง สถานที่ต่อไปที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาเยือนก็คือบ้านของแบโด วันนี้ผมคิดว่าลุงแกน่าจะบิวบ้านภายในเสร็จเรียบร้อยแล้วเลยครับ โอ้โหลุงครับนี่บ้านลุงหรือว่าสำนักงานทนายความครับเนี่ย คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมครับ มีความจริงจัง มีความแบบ antique มากๆ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรสนิยมของ เอ็น พี ซี ที่มาอยู่บนเกาะของเราครับ เอาล่ะ อีเวนต์ต่อไปจะถูกนำเสนอโดย ไลน์ Man นะครับ จะเกี่ยวข้องกับ Reaction หรือการแสดงออกทางท่าทางของตัวละครเรานะครับ ซึ่งคราวนี้จะเป็น Reaction Sneezing หรือว่าการจาม อยู่มา สิบเอ็ด วันคุณผู้ชมครับ ตอนนี้จามเป็นแล้ว คือเวลาจามเสร็จทำไมหน้ามันเศร้ามันป่วยอย่างนั้นวะคุณผู้ชม คราวนี้มาเปิดขวดลอยน้ำกันบ้างครับว่าไอเทม ดี ไอ วาย ชิ้นนี้จะเอาไว้ทำอะไรได้บ้าง เห็นครั้งแรกนี่ผมรู้สึกตื่นเต้นเลยครับ เพราะว่าการ์ดใบนี้เป็นสีแดง แล้วคนที่เขียนมามีชื่อว่าเกรแฮมครับ แต่ถ้าว่าไอเทม ดี ไอ วาย ชิ้นนี้ดู basic มากๆครับ มันก็คือ Wooden Double Bed หรือว่าเตียงคู่ที่ทำจากไม้ครับ จบเรื่องขวดลอยน้ำไปแล้วคราวนี้เราก็มาเขย่ากันต่อ และสิ่งที่เราจะเขย่าก็ไม่ใช่อะไรเลยครับ มันก็คือต้นไม้ คือผมเขย่ามาหลายต้นแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้แต่ว่าสุดท้ายก็ได้มาหนึ่งไอเทม และไอเทมชิ้นนี้ก็คือเตียงสองชั้น โหสุดยอดเลยครับ อยากได้เหมือนกันอันนี้เท่ดี ขึ้นไปนอนโชว์ให้ดูหน่อยครับ นี่โห แต่ว่าผมพยายามที่จะขึ้นไปชั้นสองมันขึ้นไม่ได้อะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเตียงที่มันอยู่ชั้นบนเนี่ยเราสามารถขึ้นไปได้หรือเปล่านะ มาต่อที่บอลลูนอันที่สองคุณผู้ชมครับ มันลอยมาอีกแล้ว คราวนี้ลองยิงดูว่าจะได้เป็นไอเทมอะไร เอาเรามาลองลุ้นกันเลยครับ ของชิ้นนี้มันก็คือ เชียร์ลีดเดอร์ยูนิฟอร์มคุณผู้ชม โอ้โหโคตรไม่เข้าเลยแต่ว่าเอาครับคุณผู้ชม วันนี้ก็จะต้องเป็นที่จดจำเพราะว่าเราจะใส่ชุดนี้ไปตลอดเลยครับ เฮ้ยแต่ดูอีกทีก็น่ารักเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องไปเปลี่ยนทรงผมให้เป็นผู้หญิงหน่อย ก็น่าจะดูเข้ากับชุดแล้วก็โอเคกว่านี้ กิจกรรมต่อไปผมก็กลับมาที่บ้านนะครับ ตั้งใจมา craft item ที่เป็นไม้ไผ่ดูบ้าง และไอเทมที่เราเลือกก็คือ bamboo drum อันนี้ ประโยชน์ของไอเทมชิ้นนี้ก็คือการสร้างเสียงเพลงจากไม้ไผ่ และนี่คือบทเพลงที่ผมรังสรรค์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ <laughs> เพลงอะไรวะ ไม่รู้ว่าจะทำให้คุณผู้ชมผ่อนคลายหรือว่าเครียดกว่าเดิมครับ แต่ว่าเราไปกันต่อดีกว่า คราวนี้มาจับแมลงกันบ้างนะครับ ซึ่งต้องสังเกตให้ดีนะครับ แมลงกลุ่มนี้ถ้าวิ่งผ่านไปโดยที่ไม่ได้ดูเลยเนี่ยอาจจะมองผ่านไปเลยก็ได้ ได้มาแล้วเลยครับ และแมลงตัวนี้มีชื่อว่า Wolf Roach คือผมพยายามหาข้อมูลภาษาไทยนะครับ หาไม่เจอว่าชื่อภาษาไทยของแมลงตัวนี้มีชื่อว่าอะไร แต่ว่าถ้าเราแปลตามตัวอาจจะแปลว่าแมลงสาบทะเลก็ได้ครับ มาอัปเดตบริเวณหน้าทางเข้า museum กันบ้างครับ ตอนนี้ของเยอะมากๆ ซึ่งรับรองว่าพรุ่งนี้ brother จะอิ่มอกอิ่มใจแน่นอนได้ของไปเยอะเลย จากตำแหน่งของ museum เมื่อตะกี้นะครับ เดินมาอีกนิดหน่อยผมก็ได้เจอกับพันชี่ที่มีอาการเหม่อลอยเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งพอได้ไปพูดคุยก็ได้รู้ว่าพันชี่ไปดูหนังเรื่องนึงเกี่ยวกับการย้ายที่ไปยังเกาะใหม่ไปสร้างชุมชนแห่งใหม่ เขาก็เลยครุ่นคิดว่าตัวเองควรจะย้ายไปด้วยหรือเปล่า แต่ผมก็เลือกที่จะบอกให้เขาอยู่ที่นี่ดีกว่านะครับ ก็เลยได้หัวใจจากพันชี่มาหนึ่งดวง ในขั้นต่อไปผมก็แวะไปหาอิซาเบลนะครับเพื่อที่จะอัปเดตดูว่าเกาะ The Moof เนี่ยได้ดาวกี่ดวงแล้ว ซึ่งเธอก็ยืนยันมาว่าตอนนี้ได้สองดวงแล้วเลยครับ กิจกรรมต่อไปก็คือกิจกรรมต่อไปเราจะขึ้นเครื่องไปยังเกาะร้างกันครับ เป้าหมายก็เพื่อตามหาสมาชิกเกาะคนใหม่ ข้อสังเกตที่ผมได้ในการเล่นเกาะร้างในรอบนี้ก็คือมันมีพายุเข้าทุกเกาะที่ผมไปเลยคุณผู้ชมครับ แน่นอนว่าเกาะนี้ก็ด้วยเช่นกันนะครับ ภาพมันฟ้องขนาดนี้ แต่ถ้าว่าเป้าหมายของเราก็ยังเหมือนเดิมครับ เราจะไปสำรวจเกาะเพื่อหาสมาชิกใหม่ และแล้วผมก็ได้เจอเขาคนนั้นเข้าจนได้ มาแล้วคุณผู้ชมครับ เป็นตัวละครที่โคตรเท่เลย เขาใส่แว่นตาดำหรือว่าเขาใส่ผ้าปิดตาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าพี่ช้างคนที่มาในชุดสีเขียวและชื่อของพี่เขาก็คือ Big Top ฮะ แล้วผมขออนุญาตเรียกเขาว่าเป็นศิษย์พี่ใหญ่เลยก็แล้วกันครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็ตามธรรมเนียมเลยครับว่าเราจะชวนศิษย์พี่คนนี้ไปอยู่ที่เกาะของเราเป็นคนล่าสุด มาเกาะร้างในคราวนี้ผมก็แวะจับปลาด้วยนะครับ ซึ่งปลาตัวนี้ผมคุ้นๆว่าอาจจะเคยเล่าไปแล้ว แต่ว่าไซส์มันอาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ครับ ซึ่งปลาตัวนี้ก็คือ Olive Flounder นั่นเองครับ คือผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นเพราะผมไม่ได้จับปลาตัวนี้ได้นานแล้วหรือเปล่า มาเจอกันคราวนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันตัวใหญ่เป็นพิเศษ เก็บเกี่ยวทรัพยากรจากเกาะร้างเรียบร้อยแล้วผมก็กลับมาที่เกาะนะครับ ซึ่งกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่ผมตั้งใจจะทำวันนี้เลยก็คือการจัดระเบียบดอกไม้ แผนของผมก็คือจะแยกสีของมันให้เป็นหมวดหมู่เดียวกันแบบนี้ครับ เดินเล่นทำนู่นทำนี่อยู่บนเกาะเชอรี่ก็เข้ามาเรียกนะครับ เพื่อที่จะเอา lantern หรือว่าตะเกียงให้กับเราแหมตอนแรกก็แอบคิดเหมือนกันว่า อี พี นี้จะไม่มีเชอรี่หรือเปล่า สุดท้ายเจ๊แกก็สร้าง airtime ให้กับตัวเองไปเลย คุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับเชอรี่ก็น่าจะหายคิดถึงเจ๊แกกันครับ ส่วนตะเกียงที่เธอให้มาก็จะมีหน้าตาแบบนี้ Activity ถัดมาจะเป็นการจัดระเบียบดอกไม้หน้าบ้านของผมครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างรกเกินไปแล้วก็เลยคิดว่าเอาย้ายมาอยู่หน้าบ่อน้ำตรงนี้เลยดีกว่า เหตุการณ์ต่อไปเป็นของไลน์แมนที่แวะมาบอกกับเราว่าเขามีเรื่องเรื่องนึงอยากขอให้เราช่วยครับ โดยเรื่องที่เขาขอก็คือต้องการให้เราเอาของขวัญไปให้กับวินนี่ ซึ่งไลน์แมนนั้นยอมรับกับเรานะครับว่าเขาไม่กล้าที่จะเอาไปให้ด้วยตัวเอง ก็เลยขอให้เราทำหน้าที่นี้แทนครับ แต่ว่าวันนี้วินนี่นั้นหลับไปแล้วครับ ก็คงจะต้องรอในวันรุ่งขึ้น ไม่นานหลังจากที่เหตุการณ์ของไลน์แมนจบลงครับ ก็มีบอลลูนลอยมาอีก ซึ่งไอเทมของขวัญที่เราได้นั้นคืออะไรมาลองดูกันครับ โอ้โห ชื่อยาวมากคุณผู้ชมครับ Glass Holder with Candle หรือแปลตามตัวก็คือแก้วที่บรรจุเทียนเอาไว้แบบนี้นี่เอง เปลี่ยนบรรยากาศกลับมาตกปลาที่เกาะร้างกันต่อครับ แล้วผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่านี่คือปลาที่เซอร์ไพรส์ผมมากๆครับ มันจะมีหน้าตาเป็นยังไงมาลองดูกัน โอ้โห คุณผู้ชมครับดูดิ ผมมันไม่คิดว่านอกจาก All Fish แล้วจะมีปลาที่แบบตัวใหญ่ขนาดนี้ และชื่อของมันก็คือมาฮิมาฮินั่นเอง <laughs> เหตุการณ์ต่อไปให้คุณผู้ชมสังเกตดีๆว่ามันมีตัวอะไรที่ขอบซ้ายของจอ เห็นไหมคุณผู้ชมเมื่อกี้มันเหมือนมีตัวอะไรวิ่งอยู่ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นที่จับแมลงทันที และแล้ววินาทีนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น และบอกคุณผู้ชมได้คำเดียวเลยครับว่า easy ส่วนแมลงที่เราจับได้ก็คือแมลงป่องหรือว่า scorpion นั่นเองครับ และเนื่องจากวันนี้ museum ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ ก็เลยขออนุญาตเอามาตั้งเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ สัตว์ที่เราจะเอาไปบริจาคกันในวันรุ่งขึ้น ต่อไปบอลลูนอันที่สี่ครับแม่มาเยอะจริงๆค่ำคืนนี้ และในส่วนของของขวัญที่เราจะได้นั้นมีชื่อว่า pan flute ครับมันน่าจะเป็นลักษณะของขลุ่ยประเภทหนึ่งครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่า หน้าตามันก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ เอาละครับ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายในค่ำคืนนี้แล้วล่ะครับ ก็คือการแวะไปที่ Resident Service จุดประสงค์ที่ผมแวะมาก็เพื่อที่จะมาซื้อไอเทม ดี ไอ วาย เพื่อไปสร้างน้ำพุหรือว่า Fountain อันนี้ แต่ถ้าว่าวัสดุที่เราจะต้องใช้สร้างน้ำพุเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้ครับ ยังมีไอเทม ดี ไอ วาย อีกอันนึงที่เป็นวัสดุตั้งต้นในการสร้างด้วยนั่นก็คือ Drinking Fountain ซึ่งการ craft ไอเทมชิ้นนี้ผมขออนุญาตเอาไว้ในวันรุ่งขึ้นแล้วกันนะครับ และนอกจากไอเทมทั้งสองชิ้นนี้แล้วนะครับผมยังมี ช้อปปิ้งไอเทมที่เป็นแฟชั่นด้วย แต่เพื่อให้เป็นการไม่ spoil คุณผู้ชมครับผมค่อยเล่าในวันรุ่งขึ้นดีกว่า ว่าชุดที่ผมซื้อมานั้นมีอะไรบ้าง และท้ายสุดจริงๆแล้วเพื่อไม่เป็นการสิ้นเปลืองเงินนะครับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องของเก็บเงินไม่อยู่ ผมแนะนำว่าให้ไปฝากธนาคารเอาไว้เลยเนี่ยครับไม่ต้องทำบัตร เอ ที เอ็ม ด้วยจะได้เบิกยากๆหน่อย แล้วก็พวกแอปต่างๆนี่ก็ไม่ต้องมีครับคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องใช้ แต่ประเด็นของผมตอนนี้ก็คือยังขาดอีก หนึ่งแสนก็จะใช้หนี้หมดแล้ว จะทำสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวเอาไว้มารอดูติดตามกันใน อี พี ต่อๆไปนะครับและสำหรับเรื่องราวของ Animal Crossing อี พี นี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับหวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ